สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะ วันนี้ซาร่าจะชวนมาทำแกง พอดีเอาหน่อไม้มานะหน่อไม้มา ซาร่ามีหน่อไม้เปรี้ยวนะ เอาละค่ะซาร่าจะชวนทำแกงแบบแกงอีสานนะ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าเนาะ พอดีซาร่ามีหน่อไม้นะคะเพราะว่าซาร่าอยากกินแกงคั่วหน่อไม้ใส่กึ๋นไก่นะ นี่แต่อันเนี้ยเราทำแบบแกงส้มของภาคอีสานนะ มันจะออกนัวๆส้มๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองนะแล้วก็กึ๋นไก่ แล้วเครื่องแกงนี่ก็มีพริกกระเทียมหัวหอมเนาะนี่ใบบางรักนะเราถนอมอาหารนะเราออกมาจากแช่แข็งเนาะแล้วก็น้ำตาแล้วก็ มะขามเปียกนะคะแล้วก็ปลาร้าเนาะเดี๋ยวเรามาแกงกันนะแต่ง่ายๆสไตล์ซาร่านะ โอเคปะแกงกันเพื่อนๆอ้าวน้ำเดือดแล้วค่ะใส่ไก่ไปเลยนะ ใส่ไก่ไปเลยเพราะว่านี่เขาสุกยากเนาะ เราใส่กึ๋นไก่ไปแล้วเนาะ นะคะ นี่ซาร่าก็ใส่ เครื่องแกงไปเลยน้ำเดือดแล้วนะ นี่เผ็ดหน่อยเนาะ อยากกินรสจัดๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หน่อไม้ไปเลย นะ เห็นอย่างนี้เยอะนะคะ นี่ นะคะ เอาเลย นะ เดี๋ยวเราเคี่ยวสักครู่หนึ่งนะเคี่ยวสักพักหนึ่งนะ เราปรุงรสไปเลยก็ได้เพื่อนๆแล้วก็ปล่อยให้เคี่ยวสักครู่ให้ไก่มันเขา ไอ้นี่หน่อยเนาะเปื่อยหน่อยเนาะ เราใส่รสดีไปเลยค่ะ รสดีเนาะ ซาร่าบอกแล้วซาร่าทำอาหารซาร่าต้องใส่เกลือหน่อยนะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็ น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ น้ำตาลหน่อยนะคะ เราทำกันง่ายๆนะคะเพื่อนๆสไตล์ซาร่าอีกแล้ว เนาะ ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยค่ะ เนาะ ปลาร้าไปหน่อยนึง ไว้ ทัพพีหนึ่งก็ได้ หอมเลย ใส่ปลาร้าไปหอมหอม เนาะ ให้เขาเคี่ยวกันเนาะ แซ่บเพื่อนๆ น้ำปลานะคะ รสดีใส่ไปแล้วเดี๋ยวเราเติม เดี๋ยวให้มันเคี่ยวได้ที่อีกนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ ให้มันเคี่ยวอีกที่ได้ที่หน่อย แต่อันนี้เขาเปื่อยแล้วนะหน่อไม้อ่ะเปื่อยเชีย แต่ขอให้ กึ๋นไก่ซาร่าหมักแล้วนะเพื่อนๆหมักเมื่อคืนนี้ จะให้มันนุ่มมันเด้งนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะใส่ไปเลยนะ เขาเปื่อยง่ายนะเพื่อนๆแล้วก็เด้งด้วย เนื้อเด้งแล้วก็นุ่มนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ย เราไม่หมักเอาไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เนื้อแข็งๆเพื่อนๆนี่ เราช้อนฟองออกเนาะ หอมจริงๆเพื่อนๆ หอมมาก เดือดคักเลย เอาละค่ะเดือดก็จะได้ที่แล้วเนาะแต่ล่าขอใส่พริกนี่ไปหน่อยเนาะ โอ้แต่จริงๆเราเผ็ดแล้วนะเผ็ดจีเลยล่ะ ขอส้มมะขามหน่อย นี่เขาจะออกเปรี้ยวนำนิดนึงนะ นัวๆเพื่อนๆเราจะออกเปรี้ยวนำนิดเดียว อีกนิดนึงเปรี้ยวอีกนิดนึง หอมอร่อย เอาล่ะ ชิมอีกนิดนึงหอมจริงๆเพื่อนๆ เอาละเราใส่นี่ไปเลยนะ ใบบังลักนะแช่แข็ง นี่ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โหอร่อยอร่อยเลยนะเพื่อนๆอร่อยมาก เนาะ นี่เห็นไหม ปิดไฟจ้ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเนาะขอตักใส่ถ้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกัน เพื่อนๆเสร็จแล้วจ้า นี่มืดไม่เอ่ย เนาะนี่แกงหน่อไม้นะแกงส้มหน่อไม้เนาะ นี่ หอมมากๆเพื่อนๆข้าวร้อนๆเลยนะ มาเดี๋ยวเรามากินกันเนาะ มากินกัน มีแกงหน่อไม้นะคะนี่ อุ้ยร้อนๆเลยฟันฉุยเลยเห็นไหม แซ่บๆเนาะ กลืนน้ำลายอีกแล้ว อากาศเย็นๆนะ ได้กินแกงหน่อไม้นะคะ ได้กินอะไรร้อนๆเนาะ ไปทำดูนะเพื่อนๆแล้วอยู่เมืองนอกนะ ทำอะไรง่ายๆได้กินแบบไทยเนาะ นะคะกินเลย อร่อย ชิมกึ่นก่อนเราหมักกึ่นด้วยซด ไอ้นี่นะ ที่นี่เขาเรียกนาทอนเนาะ เบกกิ้งโซดานะคะ ลองหมักดูนะหมูเหมอใส่หมักไปเลยนุ่มอร่อยรับรอง เด้งดึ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 งเลย แล้วก็ไม่เหนียว นุ่ม เนี่ย อร่อย รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนำนะเพื่อนๆ จะออกเปรี้ยวนำ แล้วก็เค็ม นะ อร่อย นี่มื้อเช้านะคะเนี่ย ตอนแรกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะ ตอนนี้ที่เยอรมันก็ 11 โมงเช้านะ อร่อย งั้นซาร่าขออนุญาตไปกินก่อนนะเพื่อนๆ เนาะ สีมันอย่างนี้แต่รสชาติมันจัดจ้านมากเลยนะ เผ็ด เหงื่อแตกเต็มเลยดูเนี่ย เหงื่อ นั้นซาร่าขอฝากคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ปรับทำกันง่ายๆนะ แบบนี้ง่ายๆมากเลย สไตล์ซาร่า ซาร่าขอเป็นอนุญาตไปกินก่อนนะ ฝากซาร่าเยอรมันชาแนลด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์ซาร่าด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย